พ่อบ้านราชาปีศาจ 309 แม้ว่าเทือกเขาราชันอสูรจะไม่อันตรายเท่ากับเขาอสูรมายา แต่มันก็เต็มไปด้วยอสูรวิญญาณขั้นสูงเช่นกัน มีกระทั่งอสูรวิญญาณที่เหนือกว่าขั้นหกมันขึ้นชื่อเรื่องอสูรที่ร้ายกาจ ต้องตามหาบางสิ่งที่นั่นต่อให้เป็นขั้นแดนเทพก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าจะปลอดภัย ไม่ต้องพูดถึงนะ เช แล้วไง เอ๋เพราะมีความเสี่ยงสูงจากสถานที่ที่แข่งขันที่อันตราย ในการประชันครั้งนี้ข้าได้ซ่อนโอสถขั้นแปดห้าเม็ดไว้ที่นั่นด้วย ฮะ โอสถทะลวงปราณ จะหาเจอหรือไม่ก็แล้วแต่โชคชะตา หืม ของดีเลยนี่วะ <laughs> โอสถทะลวงปราณเป็นเม็ดยาขั้นสูงที่เหมาะกับผู้ที่เกือบจะทะลวงขั้นของพลังได้แล้ว ในแผ่นดินเทียนหยูนับว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง แม้แต่เจ็ดสำนักก็ใช่ว่าจะมีไว้ครอบครอง แค่กินมันเข้าไปเม็ดเดียวก็ทำให้ระดับชะตาฟ้าขั้นสูงสุดทะลวงขั้นสู่ระดับแดนเทพได้ทันทีและไม่มีผลข้างเคียง และถ้าผู้มีระดับแดนเทพได้กินมันก็จะเพิ่มพลังปราณอย่างมหาศาลหลายเท่านัก ชิงเทียน ไม่ต้องห่วงมันต้องเป็นของข้า โหผู้อาวุโส ช่างลงทุนจริง แบบนี้ยิ่งทำให้ข้าทนรอชมการแข่งไม่ไหวแล้วสิ <coughs> เอาละ การแข่งเริ่มได้ ค่ายกลนั่นมันน่าจะส่งพวกเรากระจัดกระจายกันออกไป ขั้นแรกคือเราต้องตามหาพรรคพวก ขอรับพ่อบ้านจัว ไม่ต้องห่วงพี่จั่วข้าเองก็ได้ฝึกตำราพิชัยยุทธสงครามมาจากท่านพ่อบุญธรรมมาไม่น้อย ยังไงก็ขอให้ได้เจอท่านเร็วๆนะ <laughs> ดูเหมือนว่าการที่ส่งเจ้าไปอยู่กับท่านจอมพลจะคิดถูกแล้วสินะ ตอนนี้ข้าก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง ไปกัน โอ้ฮู้ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะ ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย ไอสัตว์เร็วๆจั่วฟานข้าจะแก้แค้นเจ้า ข้าจะให้แกชดใช้ด้วยเลือด <laughs> โจ้ยมีหน้าอีจั่วฟานเมื่อกี้มันแอบหัวเราะใช่ไหม เจ้านี่มีดีแต่เห่าจริงๆนะ พอพวกมันเดินเข้าไปแล้วค่อยเห่าทีหลัง นี่น่ะเหรออดีตความหวังของสำนักไม่ละอายหรือไง รีบไสหัวไปได้แล้วเร็วๆ <sighs> เอ๊ะหืม อสูรขั้นสี่หมีปฐพีสงครามหรือหมีคราม อะไรกันเนี่ย เอ๊ะ ข้าไม่มีเวลามาเสียเวลาแถวนี้นะ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าเพลิงฟ้านี่มันจะส่งผลต่ออสูรวิญญาณทั้งหมดแบบนี้ ถ้างั้นก็ต้อง <laughs> แบบนี้เทือกเขาราชันอสูรสบายข้าละ <sighs> เอ๊ะ พวกเขาคงถูกจับแยกกันหมดแน่ แต่ขนาดของเทือกเขาราชันอสูรก็ไม่ใช่เล็กๆ อีกทั้งยังมีอสูรวิญญาณขั้นสูงอีกเพียบสำหรับพวกยุนไห่แบบนี้ไม่ดีแน่ ต้องรีบหาให้เจอ ช่วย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 ด้วยช่วยช่วยด้วย เอ๊ะ เทือกเขา ราชันอสูรนั้นอันตรายมากไม่น่าจะมีคนธรรมดาเข้ามาเสี่ยงหรือว่าจะเป็นศิษย์ของสำนักนาง ผู้หญิงด้วย หรือว่าจะเป็นนางเองฮะ หรือไม่อาจไม่โถเว้ย หืม นั่นมัน อสูรขั้นหกอสรพิษพลิกสมุทรเหรอ อสรพิษที่มีโลหิตมังกรไหลเวียนอยู่ ถือว่าเป็นอสูรขั้นหก ขั้นสูงสุดด้วยมันแข็งแกร่งใกล้เคียงกับอสูรขั้นเจ็ดด้วยซ้ำ เอ๊ะ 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 เจ้าเป็นยังไงบ้างฮึ เอ๊ะ บ้าบ้าบ้าเฮ้ยบ้าหรือไงทำไมไม่ใส่เสื้อกับเสื้อผ้ากันฟ้า ไอ้ตะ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 บ้า ปิดตาของเจ้าซะ หลับตาลงเดี๋ยวนี้นะ อย่ามองนะ อ่านพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ